สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรอีสาน Channel ครับพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับแปลงเกษตรผสมผสานนะครับแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ในตัวนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาพอครับจากของสวนมาเลยครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่าชื่อคุณครูมริวัฒน์เนาะค่ะ คุณครูแป้นบ้านคำบอนนะคะอ่าพื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ อ่าบ้านคำบอนนะคะบ้านคำบอนตำบลบ้านตูมอำเภอนาจะหลวยนะคะ ทางผ่านจะเส้นถนนใหญ่ติดทางไปอำเภอพอดีนะคะ
ครับ อ๋อเศษของอำเภอนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม อยู่ในสวนนี่เฮ็ดอิหยังแหน่ครับคือหลากหลายเลยผมเห็น
อ่าในสวนเนี่ยเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะคะอ่าแต่ก่อนเนาะค่ะแต่ก่อนมันจะเป็นป่า
ครับผม ป่า
เป็นป่าทุกคนเห็นก็ว่าเออตรงนี้คือเป็นป่าหกแท้บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังก็เลยน้องเพิ่นเอาง่ายว่าน้องเพิ่นเป็นครูอยู่กันทะลักนะคะ
ครับ
เพิ่นอ่าโรงเรียนเพิ่นได้โครงการชัยพัฒนามาเพิ่นเลยเห็นจุดประกายเพิ่นตรงนี้เพิ่นก็เลยส่วนเอื้อยส่วนแม่มาเฮ็ด
อืม ครับ
มาถางป่าขางทางก่อน
อืม ครับ
แล้วก็เลยเพิ่นก็เลยเกิดไอเดียเออปลูกพืชผลไม้ที่กินเองได้นะคะก็จะเป็นพวก
ครับ
มะพร้าวพวกอ่าผลไม้ต่างๆลำไยอิหยังปลูกทุกอย่างเท่านั้นอย่างละเล็กละน้อยให้มันเป็นเกษตรผสมผสานแล้วก็เฮ็ดนาพอได้กินนะคะ
อืมครับผม
จ้ะ
เนื้อที่นี่หลายปานใดครับเนี่ย
สิบเก้าไร่จ้ะ
สิบเก้าไร่
ค่ะ
อ๋อเฮาก็มาออกแบบมีสวนกล้วย
แม่นค่ะน้องเพิ่นก็เออปลูกกล้วย
ครับผม ครับ
ใบตองกล้วยนี่ก็มีลูกค้ามาติดต่อ
โอ้ใบตองกล้วยก็ขายได้อีก
เออ แม่นค่ะขายได้อีกค่ะเขาอ่ารับซื้อเป็นกิโลนะคะ
อืมครับ อืม
ค่ะแม่น
ครับผม
ปลูกกล้วยบานี้อ่าส่วนที่เหลือไอ้กล้วยที่ออกมาจังซี่เนาะค่ะเขาก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินเหลือจากแบ่งพี่แบ่งน้องกินเขาก็
ครับ
เอา อ่าค่อยไปขายน่ะนะคะขายเป็นรายได้ให้ให้แม่ให้ยาย
ครับ อืม ครับ
อ่า จ้ะ
อืม ตามขั้นหน้าผมเห็นนะพุ่นกับเพิ่นปลูกหยังครับพี่น้องพุ่น
อ๋อต้นเทิงนะคะจะเป็นอันสวนบักม่วงหิมพานต์นะคะ
อ๋อมองเห็นผ่านครับผม
ต้นเทิงเป็นสวนบักม่วงหิมพานต์ก็จะมีต้นปาล์มเล็กน้อย
อืม ครับ
อ่าโซนทั้งนี้ก็จะเป็นสวนอ่าปลาหวายหวาย
โอ้ป้าไว้ก็มี
แมนค่ะแกงได้ปลาหวายนะคะ
อืม โอ้มีหลากหลายครับสวนเพิ่น
ส่วนโซนทางลุมนี่จะเป็นอ่ามันจะเป็นห้องเนาะค่ะเฮ็ดหยังบ่ได้น้องเพิ่นก็เลยคิดไอเดียก็คือ อ่าจกสาเก็บน้ำเลี้ยงปลา
ครับ ครับ
ค่ะเนี่ย
อืม เพิ่น
เพื่อที่อ่าเอาไว้กินให้พี่ให้น้องได้กินน้ำนี่แหละค่ะ
ครับออกแบบงามครับสวนนี้ครับอืมเป็น สวนน้อยๆแต่ว่า เพิ่นใช้พื้นที่คุ้มค่าให้ครับพี่น้องครับ
ถามได้บ่เนาะค่ะบัดนี้
อืม
<laughs> น้ำมาเมื่อกี้ น้ำอ่าน้ำบ้านนะคะ มันจะลงตรงนี้
อืม
ลงตรงนี้บัดนี้มันจะเซาะ
ครับมาเบิ่งอีก ฝั่งหนึ่งครับทั้งที่เพิ่น ปลูกกล้วยครับมีแต่
มีกล้วยมีม่วง
เครือใหญ่ครับผม เพิ่นว่าเป็นกล้วยน้ำว้าปลอดสารนะครับผมครับผม ด้านนี้เพิ่นก็
ยกสาเพื่อรับน้ำ
มี จกสาอีกมีสาทั้งหมดจักหน่วยนะครับ
ประประมาณห้า
ห้าหน่วยนะครับคุณครูเนาะ
แม่นค่ะหาเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายใหญ่ของโครงการเพื่อรับน้ำบ้านเพราะว่าน้ำบ้านจะลงนี่หมดค่ะ
ครับ โอ้อันนี้เขาเฮ็ดไว้เพื่อรองรับน้ำ
แม่นค่ะ
อืม
เมื่อก่อนต้นนี่ก็จะเป็นป่า
ครับ
เป็นป่าน้องเพิ่นก็เอาป่าออก
อืม
เอาป่าออกแล้วเพิ่นก็ ปลูกมันนะคะ
ครับ
ซึ่งอยู่ในนี้นี่จะบ่ใส่สารเคมีแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ
โอ้บ่มีสารเคมีเลย
ไม่มีสารเคมีค่ะ
ครับ
ถ้าสิ่งไหนที่จะปลูกเราต้องใส่สารเคมีน้องเพิ่นจะบ่ให้เอามาใส่
อืม
ก็เลยมันตรงนั้นเพิ่นก็โศกหญ้าเองเพิ่นค่ะ
ครับ
ปลูกเองโศกหญ้าเองของคุณครูขันทองนะคะ
เพิ่นคือดูแต่คุณครูครับผม อืม
คุณครูเปิด
ครับผม
ตรงนี้เพิ่นก็กำลังปลูกป่าทดแทนนะคะ
โอ้ในประเทศเป็นสวนป่าอีก
แม่ค่ะปลูกป่าทดแทนแต่ว่ามันทันได้ใหญ่ค่ะแม่น
อืมถึงปลูกนะครับเนาะ
อนาคตก็ว่าจะเฮ็ดเป็นอ่าโฮมสเตย์เล็กๆนะคะ
โอ้ครับผม
อ่าลงได้
พื้นที่เพิ่นเฮ็ด สิเฮ็ดเป็นลักษณะเกษตรเชิงท่องเที่ยว
แม่น
นะครับในอนาคตเพิ่นนะครับตอนนี้เพิ่นก็มีคาเฟ่
พี่ลงทางผลก็ได้เด้อ
ครับส่วนหนึ่งครับตรงนี้ตรงนี้ร่มรื่นดีครับนี่เพิ่นออกแบบ
จะได้แม่ แต่ก่อนว่าจะ อ่าเจ้าของบ่มีไอเดียเนาะก็คิดว่าต้นสามสาไว้มันก็โฮง
ครับ ครับ
ตามปูนี่ก็ว่าเจ้าของว่าสิขายบัดน้องมาเห็นน้องเพิ่นว่าอุ้ยอย่าไปขายเด้อเพิ่นว่า
ครับ
พอดีเพิ่นเกิดไอเดียเพิ่นก็เฮ็ดเป็นจุดนั่งชมวิว
อืม
มองเขาเจ้าจิบกาแฟ
ครับ
ยาม ยามที่ว่าฝนหยุดตกแล้วนะคะ
นี่ครับเพิ่นเฮ็ด เป็นหม้องนั่งจิบกาแฟครับเพิ่นออกแบบเป็นหม้องถ่ายภาพถ่ายหยังครับ ตกแต่งได้สวยงามนะครับอืม โต๊ะในส่วนของคาเฟ่นี่เพิ่นเปิดมาได้จักปีแล้วครับ
เปิดอ่า ที่เป็นร้านที่ ที่มาเป็นร้านอีหลีนี่เพิ่งได้ปีนึงนะคะแต่ก่อนหน้านั้นก็เปิดเปิดมาสองปีแต่ว่าจะเป็นเพิ่งนะคะ
ครับ ประมาณปีหนึ่งเนาะ ครับ
เป็นเพิ่งเป็นกระต๊อบ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเจ้าของเพิ่นมากินกาแฟ
นี่ครับ อืมเนี่ยให้ชมบรรยากาศนะครับหม้องนี้ เป็นหม้องมานั่งจิบกาแฟครับวันหยุดนะครับอืมไผ มีโอกาสผ่านมาทางเส้นนาจะหลวยครับแวะมาได้ครับ อ่าเป็น สวนอาหารเป็นคาเฟ่ นาคำคาเฟ่นะครับเนาะนี่ครับ ส่วนอีกด้านนี้
วันนี้จะเป็นสวนโซนป่า
เป็น เป็นสวนป่าเพิ่นครับเป็นป่าเก่านะครับที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับ
นี่ค่ะมีเห็ดอ่าพอได้เก็บเห็ดกิน
หม้องนี้ผมมักแฮงเพิ่น เฮ็ดได้กินเห็ดพร้อมบ่ครับนี่
แม่นแม่นค่ะเก็บเห็ดปวกว่าหันได้บ่แม่นได้สองสามคู่
สุดยอดเลยครับเพิ่นมีสวนเห็ดอยู่ข้างเรือนมันเลยครับบ่ไกลครับพี่น้องครับ นี่ครับใครมีป่าไว้นี่ครับข้อดีของมันจังซี่ครับ หลักการในสวนป่าผมมันเฮ็ดเป็นหม้องนั่งเล่นมีเปลมีหม้องพักผ่อน นะครับอ่าให้ลูกค้าที่มากินกาแฟนะครับเนาะ
ช่วงนี้ ค่ะตกหน้าหนาวมันก็จะแห้งจะน่าอยู่ค่ะ
นี่ครับ เพิ่นจะมีหม้อง
ให้เล็กหน่อยชิงช้าให้เล็กหน่อยเลย
เออให้เด็กน้อยมาพัก
รับอากาศโอโซน
โอ้ อากาศดีแห้งครับเข้ามาทางในเย็นดีแห้งครับพี่น้องครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นสวนป่าข้างบ้านนะครับเป็นป่าเก่า
แม่นค่ะสวนป่าข้างบ้าน
เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับหม้องนี้
อันนี้กินได้เด้อค่ะเห็ดนี่เดี๋ยวเราคนก็จะว่าเห็ดหยังนอแต่ว่าที่เกิดอยู่นั่นคือกินได้เขาเอิ้นว่าเห็ดหนวดนะคะ
เฮ็ด โอ้นี่บ่ครับ
แม่นแม่นค่ะ
โอ้พี่น้องครับ
สามารถเอามาย่ำเอาเอามาก้อยได้นะคะ
เพิ่นว่าเฮ็ดหนวดครับ
แม่นค่ะ
พี่น้องครับโอ
กินได้นะคะ
้กินได้ครับ
ถ้าไปเจอตามป่าตามอะไรกินได้
อืมครับผมผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ากินได้ครับ พี่ครับหมองนั่งเพิ่นครับร่มรื่นแฮงครับ เป็นเปลนั่งนะครับ มีสะพานหน่อยๆครับผม
แม่นค่ะนี่ก็ค่ะ
ข้ามไป
อ้าวน้ำพุ่งออก
อืมคุณครูไปด่านกาแฟเลยครับพี่ด้านดีเลย อ่าเดี๋ยวจะไปชมนะครับอ่าในส่วนของ อ่าร้านกาแฟนะครับ ที่เพิ่นเปิดอยู่ในสวนของเพิ่นนะครับ เป็นร้านเล็กๆครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับน่านั่งนะครับผม นี่ครับ
อืม
อืม นี่คือในส่วนของเอ่อร้านกาแฟเพิ่นนะครับ
ต้นร้านกาแฟนะคะ
เป็นร้านเล็กๆครับอ่าแต่ น่ามานั่งมากเลยนะครับนะครับบรรยากาศดี นะครับ นี่ครับเจ้าของร้านเพิ่นครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ โอ้นะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ อืม
มานั่งได้ค่ะร้านกาแฟ นี่หน่อย
อืม
เล็กๆแต่อบอุ่นค่ะ ค้าแม่ก็เอามานั่ง
ครับผมมีมุมเอ่อมีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับอ่า Have a nice day นะครับผมนะครับอ่านะครับผม จะมีลูกค้าจะเป็น เอ่อเป็นข้าราชการครูนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อบตแถวๆนี้ครับเพิ่นจะมาใช้บริการ นะครับ เป็นร้านเล็กๆนาอยู่ครับ
หาง่ายๆในหมู่บ้าน
น่ามาทานนะครับ ครับผม
นั่งเล่น
ส่วนด้านทั้งด้านหน้าเพิ่นนะครับ ก็จะเป็น เพิ่นจะเฮ็ดนานะครับอ่าเป็น
แม่นค่ะ เฮ็ดเป็นนาเป็นเกษตรผสมผสานพอได้กินนะคะ
ครับ
เอ่อแต่ว่านานี่ก็บ่ได้หว่านค่ะบ่ได้ใส่สารเคมีก็คือดำเอานะคะ
อืม
ดำกัน
เฮ็ดนาดำ
สามสี่คนได้น้องค่ะ แม่นค่ะถอนกล้าเองดำเอง
อืม
เป็นช่วงว่า
บ่ได้ใช้สารเคมีเลยปลอดสารพิษ
บ่ได้บ่ได้
เพิ่นเฮ็ดนาดำนะครับพี่น้อง
ปลอดสารพิษค่ะ
ข้าวเพิ่นก็งามนะครับมีแต่กอใหญ่ๆครับ นี่ครับนาดำครับ
แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเป็นเป็นโซนเขาอ่ะร้านกาแฟน่ะนะ
อืม ครับ ทางเข้ากาแฟเพิ่นอีกด้านหนึ่งนะครับ
แม่นค่ะ
ทางด้านนี้ครับ
เพิ่งเอ่อก็ปรับปรุงกำลังกำลังปรับปรุง
อืม
เพื่อให้ได้ลูกค้าเขาทางนี้จะได้บ่ผ่านเส้นบ้านมันจะเละนะคะ
ครับผม ครับ
ลูกค้าจะขี่รถฮอดร้านเลย
อืมเพิ่นเปิดคุมื้อบ่ครับร้านกาแฟเพิ่นนี่
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เปิดเต็มมื้อเลยค่ะ ทุกมื้อ
เสาร์อาทิตย์เปิด
เปิดทั้งวันตั้งแต่
ทั้งวันนะ
อ่าสองโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
อืม
บานส่วนเป็นจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดอ่าช่วงเช้ากับช่วง พักเที่ยงแล้วก็ตอนแรกนะคะ
ครับ
สามช่วงเพราะว่า
อืม
ติดภารกิจนิดนึง
ครับผม เพิ่นเป็นคุณครูนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีเวลานะครับอ่าปลีก
ค่ะ
เอ่อเวลามาเฮ็ดในส่วนนี้นะครับ ในช่วงเลิกงาน นะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็น
แม่นค่ะ ว่า เน้นธรรมชาติเพื่อให้ลูกค้าได้มีหม่องนั่งเล่น
คาเฟ่ ครับ บรรยากาศดีครับ นะครับ ทางเข้าร้านเพิ่นก็จะมีป้าย ต่างๆนะครับอ่าบอก ทางนะครับ อืม ผู้ใดมักกาแฟครับมักบรรยากาศดีๆแวะแวะมาได้เลยครับ นะครับ
อาจจะเป็นอ่า
นาคำคาเฟ่
ร้านกาแฟลับ
<laughs> เป็นร้านกาแฟ
จะแนมบ่เห็น
อ้าวครับสุดท้ายเดี๋ยวให้คุณครูบอกแหน่ว่า เอ่อเฮาคิดจั่งใดคือได้มาเฮ็ดแบบเป็นคล้ายๆกับ อ่า คาเฟ่อยู่นาเจ้าของครับผม
ก็คือที่ได้มาเฮ็ดคาเฟ่อยู่นาเจ้าของก็คือแนวคิดก็คือเพราะว่าเริ่มแรกก็คือว่ามันเป็นป่าเนาะค่ะแล้วโดยโดยความชอบอ่ะของ เจ้าของนามากินกาแฟนะคะ
ครับ
น้องเพิ่นก็เลยคิดค้นสูตรสูตรนี่คิดค้นเองแล้วก็มาเฮ็ดคาเฟ่เล็กๆเพื่อว่า
อืม
เจ้าของเองก็ได้แบบว่าได้นั่งเล่นได้รับโอกาสบริสุทธิ์
ครับ
แล้วก็ฝากให้ทุกคนนะคะที่มีพื้นที่เนาะค่ะเนาะเพื่อสนใจแบบว่าอยากเฮ็ดแนวนี้ก็คือขอสิ่งที่ดีที่มันได้ก็คือได้รับอากาศที่ดีที่บริสุทธิ์ แล้วก็ได้รับความสงบนะคะ
ครับ
ในส่วนที่เฮาอ่ะเขามาอยู่ในจุดนี้แล้วเย็นสบายผ่อนคลายนะคะเฮ็ดให้จิตใจเรา
อืม
จิตใจของเฮารู้สึกเย็นสบายไปด้วยนะคะบางทีเกิดความเครียดจากการสอนนักเรียนแต่มาเจอจุดนี้เฮ็ดให้เฮาอ่าผ่อนคลายขึ้นเพราะว่า
ครับ
แล้วก็ได้เอาจุดนี้ไปสอนให้นักเรียนให้นักเรียนได้คิดรู้จักนำบอกไงว่านำหลักปรัชญาของพ่อหลวง
ครับครับ
รัชกาลที่เก้านะคะ
ครับ
มาใส่นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์แล้วก็ลด
อืม
ลดต้นทุนแล้วก็ สุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ
อืม ครับผม ดีนะครับ สุดยอดบ้านในท้าพี่น้องเฮาครับ อยาก เอ่อ มาเยี่ยมชมสวนหรือว่าแวะมา เอ่อ ชมชิมกาแฟนะครับ
ค่ะ
มีเบอร์ติดต่อหรือมีเฟซมีหยังบ่ครับที่จะติดต่อมาได้ครับ
มีอ่าเบอร์ติดต่อนะคะอ่า ไอ้มีเฟซนะคะ เฟซบุ๊ก นาคำคาเฟ่นะคะ
โอ้นาคำคาเฟ่เลยครับผม
แม่นค่ะเพจเพจนาคำคาเฟ่เลยนะคะเข้าไปติดตามแม่นค่ะ
เพจก็มีพร้อม อืมครับผม
มีเฟซบุ๊กมีเพจแล้วก็เบอร์ติดต่อสามารถติดต่อได้ค่ะกะเบอร์ ศูนย์หกสองสี่สองหกหนึ่งสามเจ็ดแปดของคุณครูขันทองนะคะ
คุณครูขันทองครับผม
ค่ะ ติดต่อเพิ่นได้
โอเคครับผม
เพิ่นก็จะอยู่ตลอดเวลาล่ะค่ะ ยกเว้นอ่าจันทร์ถึงศุกร์เนาะค่ะไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ก็คืออยู่นี่บ่ได้ไปไสก็ติดต่อมาได้ค่ะส่วนมากคุณแม่ก็จะอยู่ตลอดนะคะ
ครับ ครับผม
ผู้ใดสนใจอยากมานั่งเล่นอยากมาเที่ยวชมอยากมาเบิ่ง
ครับ
วิธีปลูกอย่างสิเชิญได้นะคะเสาร์อาทิตย์จะดีมากเลยค่ะ
อื ม ครับผมเพิ่นยินดีต้อนรับเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ แม่นค่ะยินดีต้อนรับทุกคน
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับไผว่างๆผ่านมาแวะหาเพิ่นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นาคำคาเฟ่นะครับเส้นถนน
คาเฟ่ค่ะ อ่า
เดช
เดชน่าจะรวย
เดชน่าจะรวยนะครับ ก่อนจะฮอดน่าจะรวยประมาณ
ค่ะ ประมาณแปดกิโลค่ะ
ประมาณแก่กิโลครับ ด้านขวามือนะครับ นะครับแวะมาได้นาคำคาเฟ่
จ้ะ ค่ะโอเค
มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณครูหลายๆครับที่เยี่ยมชมสวนครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นาคำคาเฟ่นะครับ ถ้าพี่น้อง ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมานะครับ มาเบิ่งประเทศหลากหลายนะครับ เป็นคล้ายๆเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แบ่งพื้นที่มี น้ำมีนานะครับ มีไม้ผล นะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟ นะครับ โอเคครับมื้อนี้ เกษตรอีสาน Channel นะครับนะ พอกับพี่น้องสำนีครับ ฝากพี่น้องติดตามมันนะครับ เกษตรอีสาน Channel ครับผม โอเคครับมื้อนี้สำนีครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ